สวัสดีค่ะโบนะคะ จากเพจ Prawpichy รีวิวอสังหา วันนี้โบพาทุกคนมาอยู่ที่วิลล่าย่านราไวย์จะสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะโซนนั่งดูทีวีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาที่ตัวใหญ่มาก นั่งได้สบายๆเลยค่ะ นั่งได้หลายคนเลยนะตรงเนี้ย
ห้องโถงตรงนี้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ เอาไว้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีทั้งโทรทัศน์โซฟา โต๊ะทานข้าว และรวมถึงครัวด้วยค่ะ
มุมทานข้าวก็จะสวยหรูดูดีมาก ด้านขวามือนะคะ จะเป็นในส่วนของสระน้ำ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆ เอาไว้แบบให้ดูเพลินๆสบายตา
วิลล่านี้ออกแบบมาค่อนข้างโปร่งโล่งสบายเลยค่ะ อากาศถ่ายเทได้ดี ทิวทัศน์รอบๆก็เหมาะกับการพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง
และนี่คือห้องนอนใหญ่นะคะ ด้านซ้ายมือของโบจะเป็นตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนด้านขวามือตรงนี้นี่ตื่นขึ้นมาก็เจอกับวิวสระน้ำแบบนี้เลยค่ะ
ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งตู้เสื้อผ้าให้ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ และมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะมีกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ มี rain shower ให้ด้วยนะคะ และสัดส่วนเหมือนกันแบบนี้จะมีอยู่สองห้องภายในตัววิลล่าค่ะห้องนอนนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งที่ขนาดกลางๆนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็มีชั้นวางทีวีให้ด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนขนาดกลาง แต่ก็ไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่าเขามีหน้าต่างไว้ให้ด้วยค่ะ
และนี่คือห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเลย เปิดประตูออกไปก็จะเจอสระว่ายน้ำแล้วค่ะโซนที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนในของโรงจอดรถค่ะ ซึ่งจะสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลย แล้วหลังคาด้านบนนะคะ จะทำเป็นหลังคาโปร่งแสง จะทำให้รู้สึกโปร่งสบายโล่ง แล้วก็ไม่ทึบค่ะประตูหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งประตูล้อเลื่อนแบบนี้เอาไว้เปิดจอดรถนะคะ แล้วก็มีประตูเล็กแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจอดรถอยู่ด้านในแล้วเราต้องการที่จะเดินออกมาเนี่ยก็เดินเข้าเดินออกประตูเล็กนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ถูกออกแบบมาขนาดกำลังพอดี อยู่ที่สี่ตารางเมตร เป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่และไม่ได้เล็กจนเกินไปค่ะ ในส่วนของครัวเนี่ยก็อลังการมากเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยติด hood ดูดกลิ่นด้วย มีเครื่องอบไว้ให้ มีตู้เย็นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีเครื่องล้างจานไว้ให้ด้วยอ่ะ เป็นไงบ้างคะวิลล่าที่โบพามาดูวันนี้ สวยอลังการขนาดไหน แล้วราคาทุกคนฟังดีๆ เพียง สิบสี่จุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โซนนี้นะคะจะมาพร้อมความเงียบสงบ แล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลย สำหรับใครที่ต้องการลงทุนพูลวิลล่าหาพูลวิลล่าไว้ปล่อยเช่าทำเลดีๆแบบนี้แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทักทายโบเข้ามาได้ที่ contact ใต้คลิปนี้ ส่วนรอบหน้าโบจะพาทุกคนไปดูบ้าน ดูคอนโด ดูวิลล่าสวยๆที่ไหนใน Phuket อย่าลืมกดติดตาม Prawpichy รีวิวอสังหาให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ